ไปพี่น้องเมษาสิพาไปยามอีโง อีโงหรือว่าคอนโดดักปลานั่นล่ะจ้า ว่าสิได้อีหยังบ่ ยางพี่น้องยาง ยางไปเบิ่งอีโงน้ำกัน ไก่หอดแล้วจ้า ที่เห็น ต้นหญ้าเขียวๆนี่ก็คือคลองน้ำได้พี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้ว มาเบิ่งกัน นี่คือหน้าตา โฉมหน้า ของอีโงดักปลาหรือว่าคอนโดดักปลาเด้อจ้า มาลุ้นไปน้ำกันพี่น้อง ว่ามีอีหยังแน่ สิได้บ่สิมานบ่ โอ้ย โอ้ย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  หาเบิ่งตอนท้ายพี่น้อง เห็นปูอยู่สองตัวจ้า มาลุ้นมาลุ้น ได้หยังล่ะปะนี่ได้หยังล่ะ โอ้เฮ้ยพี่น้อง <laughs> เอาได้อยู่ได้อยู่ปลาคอตัวหนึ่งพี่น้องปลาคอตัวหนึ่ง เอาแล้วก็เฮ็ดไว้คือเก่าพี่น้อง ดักไว้คือเก่าจ้า มือนี่บ่หมานได้ปลาคอตัวหนึ่ง ที่เห็นหญ้าเขียวๆงามๆอยู่นี่ คือคลองน้ำได้พี่น้อง หน้าธงแรกของเมษา ที่มีคลองน้ำน้อยๆติดอยู่ข้างหน้านี่แหละจ้ะพี่น้องอาศัยพ่อได้ใส่อีโงหรือว่าคอนโดดักปลานี่แหละจ้ะเดี๋ยวเมษาสิพาไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นใส่ไว้สองหลังจ้า หลังแรกได้ปลาคอตัวหนึ่งมาลุ้นหลังที่สองกันพี่น้อง ว่าสิได้อีหยังบ่ว่าสิหมานบ่ มาแล้วมาแล้ว พ่อใหญ่เพิ่นเอาหญ้าออก จากหลังคาอีโงหรอพี่น้อง มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น <laughs> นี่คือ อีโงดักปลาเด้อพี่น้องหรือว่าคอนโดดักปลานั่นแหละจ้า เรียกเพราะๆก็คือคอนโดดักปลา โอ้คือเห็นตะปูล่ะพี่น้องมันเอาไว้ไว้นั่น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 เว้ยโตงามงามพี่น้อง <laughs> ตัวงามอู้ หลังที่สองนี่หมานจ้าได้สองตัว น้องเห็นยังบ่เห็นยังบ่มีเต่าน้ำพี่น้องมีเต่าน้ำจ้า ปูก็หลายพี่น้อง หอยเชอรี่ก็มี ต่อเต่าเราก็มีปอปูเราก็มีปอปลาเราก็มี กางไว้คือเก่าเหรอพี่น้อง เอาปูเอาปลาเอาหอยออกแล้วก็สิกางไว้คือเก่าจ้า มายามสุมือพี่น้องได้มือละโตสองโตพี่น้องเอาไปร่วมกันไว้ก็ได้หลายเองจ้า นี่คือมอง เอาอีโงมาดักปลาจ้ะพี่น้อง คลองน้ำน้อยๆอยู่ข้างหน้าจ้า